สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @rich-rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับไฮไลท์คืนวันนี้ยังเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งผมก็จัดคัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่ในกลุ่ม A กันก่อนครับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันครับจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนบาเยิร์นเนี่ยล่าสุดเป็นรองจ่าฝูงบุนเดสลีกานะครับเกมล่าสุดบุกไปถล่มอาร์เมเนียเบเลเฟลมา4-1ครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับตัวหลักๆเลออนกอเลสกาโจชัวกิมมิชโทมัสมุลเลอร์แซดกานาบี้นะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับก็พร้อมลงล่าตาข่ายทั้งหมดฝั่งของตราหมีแอตเลติโกมาดริดล่าสุดอยู่อันดับ8ของลาลิก้านะครับเกมล่าสุดบุกชนะเซลตาบิโก้ 2-0 ครับแต่ว่าปัญหาคือเดียโก้คอสตาเจ็บไม่น่าจะพร้อมในคืนวันนี้ครับตัวหลักก็มีตัวมาเลอมาโกเก้นะครับคู่หน้าก็จะใช้ชัวเฟลิกเล่นกับหลุยส์ซัวเรสนะครับหนสุดท้ายที่เจอกันคือปี 2016 ในรอบแบ่งกลุ่มครับปรากฏว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วถ้าพลิกสถิติดูช่วงหลังเวลาเจอกันนี่มักจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันจริงๆนะครับดังนั้นคืนวันนี้บาเยิร์นถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่าบาเยิร์นยังเป็นทีมที่ดีต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วนะครับอาจจะมีล้าไปบ้างครับแต่ว่าโดยภาพรวมคืนวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับน่าจะประเดิม3แต้มครับด้วยการเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์บาเยิร์นนะครับคู่ต่อมาไปกันในกลุ่ม D กันบ้างครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากอังกฤษล่าสุดอาแจ็กซ์เป็นรองจ่าฝูงฟุตบอลลีกฮอลแลนด์นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮีเรนวีนไป5-1นะครับตัวหลักๆเนี่ยมีพวกดูซานทาดิตนำแนวรุกเลยนะครับมูฮาเมดกูดูสนะครับดาวิดเนเรสควินซี่โพรเมสคริสเตียนฮุนเตล่าจอมเก่าก็ยังอยู่นะครับฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดอยู่อันดับ3ของพรีเมียร์ลีกครับเกมล่าสุดบุกเสมอเอเวอร์ตันแบบน่าเจ็บใจเหมือนกันนะครับไปโดนพิษ VAR ครับเสมอไป 2-2 นะครับแถมสภาพทีมเนี่ยเฟอร์กิลฟานไดครับล่าสุดนี่เจ็บ ACL นะครับก็น่าจะพักเยอะนานเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีรายงานข่าวว่ากี่เดือนนะครับแต่ที่แน่ๆจะขาดฟานไดคืนวันนี้นะครับเช่นเดียวกับนาบีเกต้าและอลิสงเบเกอร์นะครับทำให้การปรับทัพเนี่ยคล็อปน่าจะถอยฟาบินโยมายืนเซนเตอร์นะครับตรงกลางก็ใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเจมส์มิลเนอร์จอร์จิโยไวนาดุมนะครับแนวรุกก็ซาร่าฟิมิโนมาเน่เหมือนเดิมครับแน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลถูกยกให้เหนือกว่าแม้ว่าจะบุกมาเยือนก็ตามนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันคือในฟุตบอลอุ่นเครื่องที่อัมสเตอร์ดัมครับปรากฏว่าอาแจ็กก็ชนะไป 3-1 ด้วยนะครับก่อนเกมลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับผมยังมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแม้ว่าไม่มีฟานไดนะครับแต่เราได้เห็นกันแล้วว่าการถอยฟาบินโยไปเล่นนี่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากครับแถมผู้เล่นแนวรุกก็อยู่กันครบนะครับยังชอบไปที่ลิเวอร์พูลครับแม้ว่าจะขาดตัวหลักแต่ว่าดีกว่าครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับปิดท้ายที่เวลา 2:00 อีกหนึ่งคู่นะครับในกลุ่มเดียวกันครับมิทิแลนด์จากเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับอตาลันตาจากอิตาลีมิทิแลนด์เนี่ย ล่าสุดอยู่อันดับ 5 ของลีกเดนมาร์กนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโอเดนเซ่มา 3-1 ครับตัวหลักๆ 3 แนวรุกเปียเนซิโตโซรีกาบ้านะครับอันเดรียสเดรเยอร์ครับฝั่งของอตาลันตาอยู่อันดับ 3 ของเกาโชครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้นาโปลีมาเละเทะ1-4 นะครับแต่ว่าตัวหลักอยู่ครบนะครับมาริโอปาซาลิตยูซิฟเอลิซิตอเลนโดโกเมสดูวานซาปาต้าครับถ้า2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผมมองว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับอตาลันตายังไงก็ดีกว่าครับมิทิแลนด์นี่เกรดบอลสู้ไม่ได้ครับแม้ว่าเล่นในบ้านแต่ว่าจะแพ้คาบ้านครับให้เชียร์อตาลันตานะครับสรุป 3 ทีมครับผมชอบไปที่บาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลและอตาลันตาครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @rich-rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ